ตอนที่ หกร้อยสิบเจ็ด รางวัล การฝึกฝนสามารถลดจำนวนผลึกวิญญาณที่ต้องใช้เลื่อนระดับได้ เรื่องนี้ลั่วฉวนทราบ แต่ช่วงสัปดาห์มานี้เขาเกียจคร้านเกินกว่าจะฝึกฝน หลังครุ่นคิด ลั่วฉวนจึงรู้สึกว่าไม่ผิดหากระบบจะกล่าวย้ำเตือนให้ทราบ แม้ประโยคสุดท้ายฟังดูแปลก แต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ทราบแล้ว ลั่วฉวนพยักหน้ารับทราบต่อวิธีการที่ระบบชี้แจง ระบบกล่าวคำขึ้น การตั้งค่าเสร็จสมบูรณ์ รูปแบบการเลื่อนระดับใหม่จะปรับเปลี่ยนหลังระดับห้า ในทวีปเทียนหลันมีทั้งสิ้นสี่ฤดูกาล ตอนนี้ยังเป็นช่วงฤดูร้อน อากาศจึงยิ่งร้อนมากขึ้นทีละน้อย สภาพแวดล้อมภายในร้านต้นตำรับยังสุขสบายเหมือนดังเคย ราวกับว่าสภาพแวดล้อมภายนอกไม่อาจส่งผลกระทบ ด้วยนอนบนเตียงนุ่มสบายและผ้าห่มบางเล็กน้อยก็หลับฝันหวานได้ทั้งคืน วันถัดมา เมื่อแสงแรกของเช้าวันใหม่สาดส่องเข้ามาในห้อง ลั่วฉวนจึงตื่นขึ้น เมื่อลุกขึ้นมาแล้วเขาก็ค่อยหาวลากยาว มือขวาของเขาขณะนี้เองที่กำหมัดพลังงานภายในร่างกายได้รับรู้เด่นชัดว่ามันมากขึ้น ทว่าเขาก็ปล่อยเรื่องราวเหล่านี้ไว้ก่อน อย่างไรแล้วก็มีบัฟไร้เทียมทานของระบบก้าวหน้าหรือไม่ก้าวหน้าก็ไม่มีอะไรแตกต่าง หลังรดน้ำต้นไม้โลกเรียบร้อยเขาจึงได้เด็ดใบของมันเหมือนดังเคย แน่นอนว่าต้นไม้โลกพยายามส่ายกิ่งและใบทักท้วง และลั่วฉวนก็ไม่คิดสนใจเหมือนดังเคย หลังมื้อเช้าลูกค้าคนแรกของร้านจึงมาเยือน เหมือนว่าตาเฒ่าผู้นี้จะมาถึงเป็นคนแรกแล้ว เหวินเทียนจีเผยยิ้ม เพียงไม่กี่ชั่วลมหายใจถัดจากนั้น ความผันแปรทางมิติพลันปรากฏตรงหน้าประตูร้าน เหยาฮุยเฉินและฟ่านเชิงเทียนต่างเดินเข้ามาในร้านพร้อมกัน หือ ข้าไม่ได้มาเป็นคนแรกหรือนี่ ปูริเกอร์ถอนหายใจอย่างอับจน ลั่วฉวนเกิดสงสัยยามพบเห็นเหตุใดมากันตั้งแต่เช้า เถ้าแก่ไม่ทราบว่ารางวัลลึกลับของเทียบอันดับอารีนาคืออะไรหรือ เหวินเทียนจีกล่าวถาม รางวัลลั่วฉวนค่อยทราบว่าเหตุใดคนเหล่านี้มาเยือนร้านกันตั้งแต่เช้า กลายเป็นว่าครบกำหนดสิบวันแล้วตั้งแต่เปิดใช้งานเทียบอันดับอารีนา อันดับหนึ่งของแต่ละอันดับในช่วงเวลาสิบวันจะได้รับรางวัลลึกลับ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนสงสัยว่ารางวัลลึกลับนั้นคืออะไร รอจนกระทั่งทุกคนมาถึงก็แล้วกัน ลั่วฉวนกล่าวบอก หลายคนที่นี่พยักหน้ารับ แน่นอนว่าพวกเขาไม่คิดเสียเวลาโดยเปล่า แต่ละคนเริ่มไปซื้อสินค้าในร้านรอเวลา ผ่านพ้นสิบนาที ลูกค้าหลายคนจึงค่อยมาเยือนร้าน บรรดาผู้ได้รับรางวัลล้วนมากันพร้อมหน้า บรรดาลูกค้าที่ไม่ได้รับรางวัลก็มากันเพื่อคิดอยากรับชมเรื่องน่าสนใจ ทุกคนมากันครบแล้ว ลั่วฉวนเอ่ยคำขึ้น เดิมภายในร้านค่อนข้างเสียงดัง ตอนนี้กลายเป็นเงียบเสียงลง พวกเขาต่างมองกันเองด้วยความสงสัย อยากคิดทราบว่าใครคือผู้โชคดี มันคือการตัดสินใจว่าใครแข็งแกร่ง ในโทรศัพท์วิเศษผู้ใช้งานได้เห็นแต้มตัวเองและเทียบอันดับอารีนาได้ แน่นอนว่าย่อมได้เห็นของผู้อื่นด้วย ครั้งที่เทียบอันดับอารีนาปรากฏ โทรศัพท์วิเศษก็มีเพิ่มแอปพลิเคชันเข้ามา โดยที่ไม่ต้องดาวน์โหลดเสริมแต่อย่างใด ระยะเวลาการเล่นเกม คือรางวัลที่จะส่งมอบให้ พวกเขาเพียงสนใจแต่ชื่อของอันดับแรก ส่วนอันดับอื่นนั้นไม่สนใจ ด้วยสายตาสงสัยของกลุ่มคนลูกค้า เจ็ด คน ได้ก้าวเดินออกไปยังโต๊ะรับเงิน ห้าคนที่คุ้นเคย หวนเทียนจี หญิงอู้จี้ หลิวลู่อี้ กู้หยุนซี และโจฮู้ สองคนแรกนั้น คนแรกนั้นแทบไม่ต้องกล่าวถึงว่าแข็งแกร่งเช่นไร ในขอบเขตที่ทั้งสองคงอยู่กล่าวได้ว่าเป็นจุดสูงสุดแล้ว ลั่วฉวนไม่คิดประหลาดใจ แน่นอนว่ามีอีกสองคนที่ไม่ค่อยคุ้นหน้า กล่าวว่าลั่วฉวนแทบไม่รู้จักก็ว่าได้ ตอนที่ หกร้อยสิบแปด รางวัลเทียบอันดับ ทุกคนต่างมองที่ลั่วฉวน เหยาซือหยานคล้ายเหยาซือหยานคล้ายคาดเดาอะไรได้ แต่ก็ยังเผยความสนใจรับชม ลั่วฉวนยื่นมือขวาออก บรรดาลูกค้าที่อยู่ไกลต่างพยายามยืดคอรับชม ในมือของลั่วฉวนปรากฏใบไม้สีเขียวจำนวนเจ็ดใบ มันเป็นใบไม้ที่มีประกายแสงดาวระยิบระยับ ชวนให้รู้สึกว่าลึกลับ นี่ นี่มันใบของต้นไม้โลก หวนเทียนจีชะงักงันไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเผยสีหน้าตื่นตกใจ บรรดาลูกค้าต่างหันมองทางต้นไม้โลกที่อยู่มุมหนึ่งของร้าน เป็นดังที่คิด ใบไม้ในมือของเฒ่าแก่ มันเหมือนกับที่อยู่บนต้นไม้โลก บรรดาลูกค้าใหม่ของร้านต้นตำรับต่างก็ใช้กระดานสนทนาเพื่อทำความรู้จักกับเรื่องน้อยใหญ่ภายในร้าน อย่างเช่นเรื่องต้นไม้โลก ขุมนรก และหลุมลึกที่อยู่ภายในมิติขายอาวุธอะไรทำนองนี้ ต้นไม้โลกตั้งอยู่มุมหนึ่งของร้าน เมื่อใดเดินเข้าร้านย่อมได้เห็น กล่าวได้ว่าลูกค้าทุกคนรู้จักเป็นอย่างดี แน่นอนว่าเหล่านั้นยังทราบเรื่องเป็นตัวตนขอบเขตนักบุญ ลูกค้าใหม่บ่อยครั้งที่จะหยุดรับชม หลังคุ้นเคย หลายคนก็จะพบว่าไม่ต่างอะไรกับต้นไม้ทั่วไป เพราะตัวตนของต้นไม้โลกเผยให้สัมผัสเพียงน้อยนิด ไม่เกินเลย หากจะกล่าวว่าไม่ต่างอะไรกับไร้ตัวตน ใบของต้นไม้โลก เฒ่าแก่เอื้อเฟื้อแล้ว เหยาฮุยเฉินอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ หกผู้อาวุโสต่างจับจ้องไปที่ใบไม้ในมือของลั่วฉวนด้วยดวงตาอันร้อนแรง เมื่อครั้งแรกมาเยือนร้าน พวกเขาต่างปรารถนาอยากได้ แต่เพราะเป็นต้นไม้โลกและร้านต้นตำรับ พวกเขาจึงไม่กล้าก่อการ ตอนนี้พวกเขามีวิธีได้รับมันมาแล้ว เหล่าผู้อาวุโสเกิดความปรารถนาแรงกล้าภายในใจ หากพวกเขาคิดอยากเล่นแต่โหมดอารีนาเพื่อรางวัลนี้ เรียงลำดับกันเข้ามารับ ลั่วฉวนกล่าว สิ้นเสียงคนทั้งเจ็ดจึงตั้งแถวกันโดยทันทีบรรดาลูกค้าที่เหลือต่างหัวเราะกันออก ใบของต้นไม้โลก กู้หยุนซีจับจ้องไปที่ใบไม้ตรงหน้าไม่วางตาราวกับว่านางได้เห็นฟากฟ้าดวงดาวอันไร้ที่สิ้นสุด สีหน้าตอนนี้ตื่นเต้นยินดี น่าทึ่งนัก ซีเอ๋อซีเอ๋อให้ข้ารับชมด้วยแล้ว เจี้ยงเหวินฉางเข้ามาประชิด นี่ไง กู้หยุนซีส่งใบไม้ในมือให้ ศิษย์หลายคนต่างเข้ามารับชมด้วยความสงสัยใคร่รู้ ทุกคนต่างรับรู้ได้ว่ากู้หยุนซีเข้าหาได้ง่ายที่สุด ทางด้านเหวินเทียนจี เขากำลังมองใบไม้ในมือด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม เขารับรู้ได้ เขารับรู้ได้เด่นชัด ว่ายามถือใบไม้ในมือ มันทำให้เขารับรู้ได้ถึงกฎแห่งธรรมชาติได้กระจ่างชัดขึ้น เป็นสิ่งที่ฟ้าประทานโดยแท้ ผู้อาวุโส เหล่าผู้อาวุโสของหุบเขาโอสถและเหยาฮุยเฉินต่างมองบรรดาผู้ซึ่งถือใบไม้ พวกเขาได้แต่มองก่อนที่จะถอนหายใจออกมา พี่หญิง ข้าเองก็มีนะ ผู้ริเกอร์เผยเสียงเบาบอกต่อผู้ชื่ออี้ ดวงตาผู้ชื่ออี้เบิกกว้าง ล้อเล่นกันหรือ ข้าจะโกหกท่านทำไม ผู้ริเกอร์ทักท้วง เถ้าแก่เคยให้ข้าเมื่อนานมาแล้ว เหตุใดข้าเพิ่งเคยได้ยินเรื่องนี้ เพราะของดีให้คนรู้น้อยจึงดีกว่า ดังนั้นข้าจึงไม่ได้บอกใคร <laughs> ที่เจ้ากล่าวก็มีเหตุผล แต่มันทำให้ข้าคิดว่าเจ้ามีเรื่องซุกซ่อน ร้านต้นตำรับกลายเป็นคึกคัก เถ้าแก่เหยาซือหยานเผยความสงสัย ท่านคิดรางวัลนี้ไว้ตั้งแต่แรกแล้วหรือ ลั่วฉวนมองทางต้นไม้โลกและตอบคำ ใช่ เหยาซือหยานเอ่ยถามต่อ มอบสิ่งนี้ให้ดีแล้วจริงๆหรือ ทั้งต้นไม้โลกและเหยาซือหยานคล้ายไม่อาจรับเรื่องราวได้ไหว ลั่วฉวนตอบรับคำเรียบก็ไม่ใช่ของล้ำค่าอะไร ด้วยเก็บได้ห้าใบต่อวัน ทั้งยังมีอีกเป็นกองในระบบมิติเก็บของ เหยาซือหยานเงียบไป นางค่อยฉุกคิดว่า นางค่อยฉุกคิดว่าไม่ทราบควรกล่าวอะไรออก บางทีในสายตาของเฒ่าแก่ ใบไม้นี้ก็ไม่มีค่าอะไรเลยจริง ตอนที่ หกร้อยสิบเก้า เรื่องราว สายตาอู่เทียนมองไปยังภูเขาจักรวาลที่อยู่ไกลห่างด้วยท่าทีเรียบเฉย แสงพระธรรมที่ปกคลุมฟากฟ้ามันเงียบและสงบ หากเทียบกับความทรงจำที่เคยมี มันออกจะแตกต่างไปเล็กน้อย ภูเขาจักรวาลกลายเป็นเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อใดกัน ความทรงจำอันยาวนานของเขาค่อยผุดปรากฏขึ้นในใจ ยินดีที่ได้พบศิษย์พี่ อู่เทียนกล่าวคำอย่างนอบน้อมขณะมองคนหนุ่มที่กำลังอ่านพระคัมภีร์ตรงหน้า ยินดีที่ได้พบศิษย์น้อง ชายหนุ่มเผยยิ้มบางตอบรับ นั่นคือครั้งแรกที่พุทธองค์และอู่เทียนได้พบกัน พวกเจ้าสองศิษย์พี่น้องจงช่วยเหลือเกื้อกูลต่อกัน ขอรับท่านอาจารย์ท่านอาจารย์
ขอรับ
ผ่านเวลายาวนานหลายปี ทั้งสองต่างฝึกฝนวิถีพุทธอยู่ในภูเขาจักรวาล อู่เทียนและโพธิสัตว์ต่างหยั่งรากลึกแห่งปัญญา ความคืบหน้าทางวิถีพุทธของทั้งสองก้าวล้ำเกินกว่าผู้อื่น ศิษย์พี่ข้าอ่านพระคัมภีร์ทั้งหมดของภูเขาจักรวาลแล้ว หากเป็นเช่นนั้น เหตุใดไม่ลงไปท่องโลกเบื้องล่างภูเขา ได้หรือ ที่ไกลห่างสองกองกำลังมนุษย์กำลังสู้รบต่อกัน เสียงรบราฆ่าฟันคำรามร้องอาวุธปะทะกัน เหล่านั้นต่างได้ยินกระทบโสตประสาท ในอากาศฟุ้งไปด้วยกลิ่นเลือด ศิษย์พี่เหตุใดพวกเขาสู้กัน เพื่อโลกนี้ เพื่อชื่อเสียงและโชคลาภ เพื่อโลก ชื่อเสียงและโชคลาภ ของเหล่านี้ก็แค่อยู่นอกกาย เหตุใดจึงต้องนำชีวิตมาเสี่ยง เพราะของเหล่านี้ นั่นคือวิธีดำเนินชีวิตของมนุษย์ อมิตาพุทธ ข้าคงไม่อาจรับได้ไหว ข้าต้องหยุดพวกเขา เจ้าสามารถหยุดได้ก็เพียงชั่วครู่ แต่ครั้งอื่นเล่า คิดจะหยุดมันทั้งชีวิตที่มีเลยหรือ พุทธองค์เพียงรับชมอย่างเงียบงัน อู่เทียนไปเยือนศูนย์กลางของสมรภูมิรบเพียงลำพัง เขาพยายามส่งเสียงร้องห้าม ทว่าไร้ซึ่งการตอบสนอง ช่วยไม่ได้ เขาไม่อาจข้องเกี่ยว ภายใต้การแผ่ขยายของอำนาจโดยผู้แข็งแกร่ง สงครามเป็นสิ่งที่ต้องเกิด ศิษย์พี่ข้าทำได้แล้ว ว่าอะไรหรือ หลายปีผ่านพ้นสงครามได้ปะทุขึ้นอีกครั้ง อู่เทียนลงมืออีกครั้งครา ทว่าพุทธองค์นิ่งเฉย หลังผ่านเรื่องราววนเวียนหลายครั้ง ศิษย์พี่เหตุใดเป็นเช่นนี้ เพราะมันคือโชคชะตาที่มนุษย์ต้องเผชิญ ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ฝูงสัตว์อสูรกำลังคลุ้มคลั่ง ลงมือสังหารผู้คนบาดเจ็บนับไม่ถ้วน อู่เทียนและโพธิสัตว์ผ่านมาทางนี้พอดี ศิษย์พี่สัตว์อสูรทำร้ายผู้คน พวกเราเพียงนิ่งเฉยและรับชมหรือ ทุกสิ่งอย่างในโลกนี้มีวิธีการเอาชีวิตรอด นั่นก็ถือเป็นเส้นทางของเหล่าสัตว์อสูร ข้าไม่อาจนิ่งเฉยรับชมได้ สัตว์อสูรถูกสังหาร ประชากรหมู่บ้านต่างโค้งศีรษะกล่าวคำขอบคุณ และถัดจากนั้นอู่เทียนก็จากไป กาลเวลาผันผ่านจนสร้างวิหารขึ้น ศิษย์พี่รับชมว่าพวกเขาขอบคุณข้าเช่นไร ไว้ค่อยกลับมา เมื่อทั้งสองมาเยือนหมู่บ้านนี้อีกครั้ง สัตว์อสูรก็บุกเข้าโจมตีอีกครั้งครา ชาวบ้านถูกสังหารไม่ก็บาดเจ็บ พลังอำนาจทำลายล้างกวาดผ่าน วิหารที่ถูกสร้างกลายเป็นเศษซาก อู่เทียนลงมือและช่วยเหลือผู้คน ชาวบ้านต่างสบถที่เขามาช่วยเหลือช้า อู่เทียนจากไป นี่ก็คือวิถีชีวิต อู่เทียนได้แต่เงียบงัน ทั้งสองไปเยือนเมืองมนุษย์ ทว่าที่ได้เห็นคือเมืองซึ่งถูกย้อมไปด้วยเลือด ศิษย์พี่ไปกัน ที่ในเมืองมันมีแต่ร่างไร้ชีวิตกระจายทั่วแห่งหน พร้อมเลือดเจิ่งนอง ผู้ฝึกตนที่ร่างโชกไปด้วยเลือดพยายามลากดาบผุพัง ก้าวเดินไป อู่เทียนที่คิดเข้าช่วยเหลือ แต่แล้วกลับได้เห็นชายคนนั้นคำรามร้อง ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> นี่คือการล้างแค้น ชีวิตนี้ไม่เสียดายอะไรแล้ว แล้วถัดจากนั้นร่างนั้นก็ตายจากไป กรรมล้วนเกิดทุกหนแห่ง อู่เทียนไม่กล่าวอะไร ทั้งสองเดินทางท่องทวีปเทียนหลัน ขอบเขตพลังของทั้งสองยิ่งมายิ่งก้าวหน้า อู่เทียนก็เริ่มมีใจเปลี่ยนแปลงไปทีละน้อย กระนั้นหัวใจที่แท้จริงของเขาก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลง เป็นพุทธองค์ต่างหากที่จิตใจแน่วแน่ไม่แปรเปลี่ยน ทั้งสองแยกทางกัน ไม่ทราบว่าผ่านกาลเวลายาวนานเพียงใดก่อนที่ทั้งสองจะกลับมาเยือนภูเขาจักรวาล อาจารย์ของทั้งสองจากโลกนี้ไปนานแล้ว ความแข็งแกร่งของคนทั้งสองก้าวถึงจุดสูงสุด การต่อสู้ระหว่างพุทธองค์และอู่เทียนจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของอู่เทียน อู่เทียนยังอยู่ที่ภูเขาจักรวาลในฐานะมหาโพธิสัตว์ ศิษย์พี่ได้กลายเป็นพุทธองค์ที่แท้จริง อู่เทียนถอนหายใจเบา ขณะนึกย้อนถึงเรื่องราว เขามองออกไปยังสถานที่ซึ่งไกลห่าง ภูเขาจักรวาลไม่ควรเป็นเช่นนี้ อู่เทียนไม่คิดใช้การฝึกฝนที่มี แต่เลือกเป็นดัง แต่เลือกเป็นดั่งมนุษย์ที่ก้าวเดินขึ้นภูเขาจักรวาลไปทีละขั้น ตอนที่ หกร้อยยี่สิบ บ้าน รางวัลลึกลับของเทียบอันดับอารีนาเผยออกมาแล้ว ใบต้นไม้โลกเป็นใบของต้นไม้โลกจริงๆ แย่ชะมัด ทำไมถึงขาดแต้มไปหน่อยเดียวกันนะ ที่กระดานสนทนาตอนนี้มีโพสต์มากมายเกิดขึ้น เนื้อหาล้วนไปในทางเดียวกัน นั่นก็คือรางวัลที่เพิ่งเผยออกมา ลูกค้าแทบทุกคนของร้านต่างได้ทราบข่าวคราวนี้แทบจะพร้อมกัน ใบของต้นไม้โลก น่าสนใจ ชิงหยินมองหน้าจอโทรศัพท์พิเศษพร้อมเผยยิ้มที่มุมปาก เมื่อวานนี้ที่ร้านต้นตำรับนางก็ประหลาดใจไม่น้อยแล้ว เพราะทั้งสินค้าและอย่างอื่นภายในร้านทำนางประหลาดใจได้ไม่น้อย บางทีคงต้องไปที่ร้านบ้างแล้ว นางเผยคำเสียงเบา หลังอยู่ที่ร้านได้ไม่นาน เหวินเทียนจีก็เร่งรีบขอตัว ไปทำอะไรหรือ เหยาฮุยเฉินถามด้วยความสงสัย เห็นได้ชัดว่ามีปัญหายามได้รับใบของต้นไม้โลกแล้ว เขาจึงเร่งรีบคิดกลับไป ค่ายอาคมเคลื่อนย้ายใกล้เสร็จแล้ว วันนี้น่าจะเสร็จส่วนใหญ่ได้ เหวินเทียนจีกล่าวบอก ค่ายอาคมเคลื่อนย้าย นี่เพิ่งไม่กี่วันเอง เสร็จรวดเร็วขนาดนี้ กู้หยุนซีอุทานลับ เจ้าไม่ทราบหรือว่าผู้อาวุโสเหวินเทียนจีเป็นใคร หลิวลู่อี้หันมามองกู้หยุนซี ก็แค่ค่ายอาคมเคลื่อนย้าย ไม่ใช่เรื่องยากอะไรสำหรับท่าน เหวินเทียนจีเพียงยิ้มรับ ไม่ว่าแข็งแกร่ง ไม่ว่าแข็งแกร่งเพียงใด ได้ยินคำชมย่อมเป็นเรื่องดี เถ้าแก่คิดอยากได้รับชมด้วยหรือไม่ เหวินเทียนจีลองกล่าวเชิญ ลั่วฉวนคิดไปครู่ก่อนจะพยักหน้ารับ ไปก็ดี เขาจึงหันมองทางเหยาซือหยาน ไปด้วยกันหรือไม่ เหยาซือหยานอดไม่ได้ที่จะร้องตอบ เถ้าแก่ร้านยังเปิด ก่อนนางจะกล่าวคำจบ กลับโดนกู้หยุนซีขัดไว้ พี่ซือหยานไม่ต้องห่วง ข้าดูแลร้านแทนให้เอง ใช่แล้วใช่แล้ว วางใจพวกเราได้ เจี้ยงเหวินฉางเผยยิ้ม ลั่วฉวนพยักหน้าให้เหยาซือหยาน อย่างไรแล้วร้านก็มีระบบคุ้มกัน ดังนั้นจึงไม่ ดังนั้นจึงไม่ควรมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น เหยาซือหยานจึงยิ้มรับก่อนจะก้าวเดินออกจากร้านไปพร้อมกับลั่วฉวน พบเห็นเช่นนี้เหวินเทียนจีจึงเผยยิ้มก่อนจะตามไป แน่นอนว่าลูกค้าหลายคนต่างก็ออกไปจากร้าน ค่ายอาคมเคลื่อนย้ายก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ เรื่องนี้ค่อนข้างตื่นตาตื่นใจสำหรับพวกเขา เจ้าลองกล่าวว่าเมื่อใดความสัมพันธ์ระหว่างเถ้าแก่กับพี่ซือหยานจะคืบหน้าได้ กู้หยุนซีใช้มือเท้าคางพร้อมเผยท่าทีอับจน ข้าคิดว่าคงจะนาน ไม่คล้ายว่าตอนนี้จะเปลี่ยนแปลงไปเท่าใดนัก เว่ยฉิงจูครุ่นคิดก่อนจะตอบคำ หากจะคืบหน้าก็ต้องเป็นครั้งก่อนที่ลั่วฉวนกับเหยาซือหยานออกไปด้วยกัน ยากจะกล่าวนัก มู่หลงไห่เถิงส่ายศีรษะ ด้วยนิสัยเช่นเถ้าแก่แล้ว กล่าวถึงตรงนี้นางก็ถอนหายใจ ทุกคนต่างถอนหายใจ หญิงอู้จี้เลือกเงียบและมองว่าคนเหล่านี้ช่างไม่กลัวเกรงพูดกล่าวถึงคนทั้งสอง ข้าขอไปรับชมแล้วจะถ่ายภาพมาลง ปูริเกอร์กล่าวคำขึ้น ข้าด้วย เจี้ยงเชิงหวินร้องบอก งั้นก็รีบแล้ว ป่านนี้ไปกันไกลแล้วกระมัง ปู้ชี่อี้โบกมือไล่ ท่านไม่ไปหรือ ปูริเกอร์ถามกลับ ช่วยข้าอยู่ดูแลร้านเถ้าแก่แล้ว ปู้หยุนซีรับหน้าเผยยิ้มฟันขาวให้ ด้วยเหตุนี้ปูริเกอร์และเจี้ยงเชิงหวินจึงออกไป ระหว่างทางออกจากตรอกพลางรับชมถนนหนทางที่เปลี่ยนแปลง ลั่วฉวนต้องประหลาดใจไม่น้อย นี่มันใช่สถานที่ซึ่งไม่เคยมีใครก่อนหน้านี้จริงหรือ เมื่อใดกันพัฒนาจนคึกคักเช่นนี้ได้ ตั้งแต่เกิดความเปลี่ยนแปลง ลั่วฉวนไม่เคยออกมานอกตรอก กล่าวได้ว่าเขาเป็นพวกติดบ้านก็ไม่ผิดแปลกอะไรนัก ต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคนที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปให้กับทุกคนฟังบ่อยๆนะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ผมทำหลายอย่างมากเลยนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการเงินอยู่นะครับทุกคนก็อยากจะเอ่อเรียนรู้เรื่องการเงินได้มากกว่านี้นะครับทุกคนผมก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาอ่านให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับทุกคนแต่ว่าผมก็ยังทำเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่ามันจะลงน้อยลงนิดนึงก็แล้วกันเอาเป็นว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมก็จะมาเคลียร์เรื่องหาเส้นให้แล้วก็เจ้าของร้านสูตรนะครับก็จะลงตอนที่ยี่สิบแปดก็แล้วกันนะครับผมสักตอนสองตอนนะครับทุกคนเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการตัดด้วยแล้วก็ต้องอัดอีกทีหนึ่งทั้งอัดทั้งตัดนะครับทุกคนมันก็จะใช้เวลานิดนึงแต่ว่าผมก็จะพยายามทำให้ทันก็แล้วกันนะทุกคนผมมองเป็นว่าส่วนใหญ่ผมจะลงวันอาทิตย์นะครับทุกคนเพราะว่าช่วงวันอาทิตย์จะเป็นวันหยุดของผมนะแล้วผมก็จะลงแบบถี่ๆให้ทุกคนได้ฟังเหมือนกับสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบลงเพียงแค่เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามแล้วก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับทุกคนผมขอบคุณจริงๆครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปละแล้วเจอกันคลิปถัดไปนะครับทุกคน